สวัสดีนะกระดาษของเธอปลิวกันหมดแล้วนะโต้นะน้ำนะน้ำนะกระดาษมันปลิวหมดแล้ว สวัสดีนะ
หมดเลย
เมื่อกี้เกิดเรื่องวุ่นวายนิดนึงกระดาษมันร่วงเดี๋ยวพี่น้ำตั้งทายเลย แล้วมันจะบ่นอะไรกูเนี่ยมึงมีปัญหาอะไรกับผมมากไหมน่ะ
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ นี่ไง
ฉันจะต้องไปทำเป็นทำงานแล้ววันนี้ฉันจะเป็นไกด์นะจะอยู่ที่วัง
ใครมีใครมีเสื้อแขนยงแขนยาวให้
เออ มึงอ่ะ ไม่มีหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ
เออ มีไม่กี่คนก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
มันกินขนมไม่ชวนใครเลยเนี่ย หิวอ่ะ กูก็หิวนะเดี๋ยวกูไปกินข้าวก่อนนะ กูกินข้าวมาแล้วเดี๋ยวกูไปกินขนมก่อนเดี๋ยวกูพูดผิดอีกแล้วนะ
ไปไปมาไปไป